วันนี้น้องเรียจะมาพาดูท้องนานะครับ
ไปครับ พาไปไหนครับเนี่ย ไปไหนครับ เอาคุยกันหน่อยจี เอาบ้านน้องริวหลังไหนเนี่ย สีอะไรครับ
สีเขียวครับ
บ้านน้องริวสีเขียวเหรอครับ ไหนพาไปดูท้องนาต่อเร็ว ท้องนาสวยไหมครับ
แต่นี้มอง
ได้ยินเสียงธรรมชาติกบเขียดร้องกันละงมไหมคะทุกคน เงียบสงบมากเลย อันนี้มัคคุเทศก์ตัวน้อย นี่
ถ้ามาถามอะไรซะหน่อย
ถามว่า
พลุมันจะเด้งขึ้นพลุมันจะพอเราจุดพลุมันจะเด้งขึ้นไปแล้วแตก
อ่าฮะ พลุจะแตก
มืด
นี่ไงใครจุดพลุแล้ว
ไปจุดพลุอ่ะ
ใครจุดพลุอ่ะ
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะใกล้มืดแล้ว
ยังไม่มืดเลย
หนูได้ยินมาว่าห้ามจุดพลุตอนกลางคืน
ทำไมอ่ะ
ไม่งั้น
ตำรวจจับเหรอ
เอาใหม่
อ่ะ
พูดผิด ห้ามจุดพลุตอนใกล้มืด
ทำไมอะครับ
เพราะว่าตำรวจจะจับ
ตำรวจจะจับ
ตอนมืดจุดได้
ตอนมืดจุดได้แต่ตอนใกล้มืดห้ามจุดเหรอ
ใช่
อืม ต้องมืดแค่ไหนอ่ะ
มืดจน แบบ มืดไม่ แบบมีไฟสว่างบุ้มขึ้นมาเลยอ่ะ
มืดตื้อๆเลยปะ
ใช่
อืม แล้วน้องริวจะยังไม่ง่วงนอนเหรอ
ยังไม่ง่วงจุดพลุเลย
จุดพลุเลยใช่ปะ
ใช่จุด
ซื้อพลุมากี่อัน
เอ้าก็หนึ่งอันนะ
ซื้อพลุมา1อัน ก็จุดได้ทีเดียวดิ
ก็สองอัน
เอากลายเป็น2อันแล้วก็จุดได้2ทีดิ
สามอัน
เอา3อันแล้ว ผู้ใหญ่หรือผู้เล็ก ผู้ใหญ่หรือผู้เล็ก
ผู้ใหญ่ต้องจุดเด็กจุดเองไม่ได้
ต้องให้ใครจุดครับ
พี่น้ำ
พี่น้ำไม่อยู่
ถ้าพี่น้ำก็ไปกับแดงพอตอนมืดพี่น้ำกลับมาปะ
พี่น้ำจะกลับมาตอนมืดเหรอ ไหนบอกว่าให้แม่จุดไง ดูดิในน้ำมีตัวอะไรเปล่าวะอุ้ยมีตัวอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้หนูเห็นปลา
ปลาเหรอ ปลาตัวเล็กเหรอ
ตัวใหญ่
จริงเหรอไหนชี้ดิ
นู่นน่ะมันอยู่ตรงนู้น
ชี้มั่วแล้วเนี่ย ไหนไหนปลาไหนปลา ตัวอะไรร้องเนี่ยน้องริวรู้ไหม
ตัวอะไร
เนี่ยเสียงแอบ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  เสียงกบหรือเสียงเขียด
เฮ้ย
เฮ้ย กลัวป่ะ
มีหนอน
หนอนอะไรไหน อย่าลงน้ำนะ ไหนหนอนไม่มีหนอน
นั่นน่ะ หนอนเต็มเลย
ลูกน้ำ
แต่มันขยับเหมือนหนอนอะ
ก็ลูกน้ำไง ลูกน้ำยุงลายเป็นตัวจิ๊ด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 
ทำไมหนู แต่ว่าทำไมมันขยับเหมือนหนอนน่ะ
มันไม่ใช่ลูกน้ำหรือเปล่ามาตัวอะไรเนี่ย
มันว่ายน้ำได้ด้วย
มองไม่เห็นจ้า
ก็เนี่ย
ไม่เห็นเลยใช้กล้องมองไม่เห็นจ้า
เปิดไฟเลย
นี่ในต้นข้าวนะทุกคน เขียวเช
ลอง เปิดไฟโทรศัพท์ดู
เปิดไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่ คุณน้องริวหมาวิ่งมาตัวนึงอะหมากัดหรือเปล่า
โอ๊ย
หมากัดไหม กลัวนะเนี่ย เออวิ่งไปเราอยู่เฉยๆ
เอา
เออเราอยู่เฉยๆก่อน
มันจะไม่รู้สึกเราอ่ะ
เราแกล้งทำเป็นก้อนหิน
ใช่
<laughs>
เราแกล้งเป็นทำเป็นรูปปั้น
เออไหนแกล้งทำเป็นก้อนหินดิหนึ่งสองสามฮึบ โอ้ยก้อนหินแข็งจังเลย โอ้ยก้อนหินขยับไม่ได้แล้ว โอ้ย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 
ดูหมาตัวนั้นดิ
อ้าวก้อนหินขยับแล้ว มองไม่เห็นหมาเรายืนกันดีกว่า นี่ท้องฟ้าพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน
ใช่
ท้องฟ้าเป็นสีส้มเลยนะ
แต่ดูหมาตัวนั้นดิ
เดี๋ยวมันจะวิ่งมาหรือเปล่าเนี่ย
มันเห็นเราอ่ะ
เราวิ่งหนีหมากันก่อนไหม
เอามันวิ่งไปนาเขาเฉย ไปตรงพุดีกว่า
ป่าเรากลับบ้านกันดีกว่า บ๊ายบายทุกคนก่อนบอกวันนี้น้องริวไปก่อนนะ
วันนี้น้องริวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ปิดกล้องเลยเอามือปิดกล้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ LuckyLucky ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ